สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมนะฮะ วันนี้นะครับเบียร์ก็จะมาเคลียร์ประเด็นนะครับนะฮะเรื่องพี่เตี้ยนะครับนะฮะเพราะว่ามี เอฟ ซี นะครับหลายๆคนถามเข้ามาว่าพี่เตี้ยหายไปไหน แล้วก็พี่เตี้ยทำไมไม่มาขายไก่ทอดช่วยบ่าวเบียร์นะครับผมเบียร์ก็จะขอเคลียร์นะครับคลิปนี้คลิปเดียวแล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายนะครับที่เบียร์จะพูดนะครับ จริงๆเบียร์ก็ไม่อยากจะพูดนะครับผมนะฮะ มันก็มีหลายๆคนคิด ประเด็นหลายๆอย่างนะครับเป็นเพราะเบียร์ ไปโกงเขาหรือเปล่านะครับผมนะฮะ ก็หรือว่าเบียร์หยุดยาวหรือเปล่านะครับก็ไม่ใช่ทั้งนั้นเลยนะครับไม่ใช่นะครับไม่เกี่ยวกันเลยนะครับก็ เบียร์ก็อยากให้ทุกคนนะครับเก็บ แต่สิ่งดีๆนะครับของเบียร์กับพี่เตี้ยไว้นะครับเราก็ ถึงแม้เราก็จะไม่ได้มาร่วมงานกันนะครับก็ ขอให้เก็บสิ่งดีๆของกันและกันไว้นะครับอย่าให้ให้จำแต่ เรื่องราวดีๆนะครับผม นะฮะเหตุผลก็คือนะครับ พี่เตี้ยก็นะฮะอาจจะมีงานใหม่แล้วนะครับมันก็มีเรื่องลึกๆข้างในนะครับหลายๆอย่างนะครับที่ เบียร์ไม่อยากพูดนะครับแต่เบียร์ก็อยากจะบอกว่าเบียร์ก็มีหลักฐานทุกอย่างนะครับถ้ามันเกิดการดราม่าหรือเกิดการอะไรเบียร์ก็ มีหลักฐานทุกอย่างนะครับเพราะว่า เบียร์เคยมีอ่าเคยมีดราม่านะครับ รอบที่แล้วนะครับเบียร์ก็เข็ดทีนี้เบียร์ก็ <laughs> อ่ารอบนี้เบียร์มีหลักฐานทุกอย่างเลยนะครับถ้าเกิดประเด็นดราม่านะครับ เพราะว่าเบียร์ก็ไม่อยากพูดด้วยแหละถ้าเบียร์พูดออกไปปุ๊บมันอาจจะ ไม่ดีกับตัวเบียร์ด้วยนะครับเหมือนรอบที่แล้วก็ ไม่ดีกับตัวพี่เตี้ยด้วยนะครับ กลัวมันไม่ดีทั้งสองฝ่ายนะครับเบียร์ก็อยากให้พี่เตี้ย อ่าไปเจองานที่ดีๆนะครับเบียร์ก็ขายไก่ทอดต่อไปนะครับต่างคนต่างทำงานกันเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้ามีโอกาสนะครับมาเจอกันพูดคุยกันก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะครับนะฮะแต่ว่าเราก็ไม่ได้มาขายไก่ทอดด้วยกันแค่นั้นนะครับพี่เตี้ยอาจจะไปทำธุรกิจส่วนตัวกับครอบครัวนะครับเพราะว่าแฟนพี่เตี้ยก็ ทำนาด้วยแล้วก็เผาถ่านขายด้วยนะครับนะฮะ อาจจะมีสิ่งที่ดีกว่านะครับนี้นะครับ เบียร์ก็ บอกตรงๆเลยนะครับว่า ต่อไปนี้เบียร์ก็จะขายไก่ทอดคนเดียวนะครับนะฮะพี่เตี้ยก็ อาจจะมีแวบๆมาเล่นนะครับก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่า พี่เตี้ยก็จะไม่ได้มาขายไก่ทอดกับบ่าวเบียร์แล้วนะครับเหตุผล ก็ เบียร์ไม่ขอพูดแล้วกันเนาะก็ ขอให้ทุกคนนะครับเข้าใจเบียร์แล้วก็พี่เตี้ยด้วยนะครับมันก็มีเหตุผลลึกๆนะฮะเป็นเรื่องภายในนะครับซึ่ง เบียร์ก็ไม่อยากจะพูดนะครับ คิดว่าพี่เตี้ยก็คงไม่อยากจะพูดเหมือนกันนะครับ บางคนบอกว่าเบียร์ หยุดร้านยาวหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่เกี่ยวครับถ้าเบียร์หยุดหยุดร้าน เบียร์ก็จะให้พี่เตี้ยนะมาขายข้าวช่วยแม่เบียร์นะครับเบียร์ก็จะเอาตังค์ให้เหมือนเดิม นะครับผมก็ซึ่งพี่เตี้ยก็ ไม่มานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เบียร์จะแคร์ แคร์คนที่ทำงานกับเบียร์เบียร์จะแคร์มากนะครับแคร์คิดว่าเขาจะอยู่ยังไงเขาจะกินยังไงเบียร์แคร์ที่สุดเลยนะครับเพราะว่า เวลาอยู่บ้านปุ๊บเบียร์ทำกับข้าวก็จะกินด้วยกันที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับ แล้วก็เริ่มแรกๆเบียร์ก็จะทำให้ทำทำให้ทุกคนเห็นเลยว่า เบียร์จริงใจนะ เบียร์ ขับรถไปรับไปส่งพี่เตี้ยนะครับ แม้กระทั่งขนของพี่เตี้ยย้ายมาอยู่หอใหม่นะครับเบียร์ก็เป็นคนไป ช่วยนะครับเอารถเบียร์ไปขนช่วยนะครับเบียร์ให้ใจ เบียร์ให้ใจกับทุกคนนะครับที่เข้ามาในชีวิตของเบียร์นะครับนะให้ใจกับทุกคนนะครับ เบียร์คิดว่าสิ่งที่เบียร์ให้ใจไปขอให้ เก็บสิ่งดีๆของกันและกันไว้นะครับเบียร์ก็ได้คุยกับพี่เตี้ยนะครับเป็นครั้งสุดท้ายก็คุยกันก็ทักทายกันเหมือนเดิมมาแหละนะครับ ก็คุยกันในไลน์นะครับผมนะฮะทักทายกันได้นะครับก็ ขอเคลียร์ตรงนี้เลยนะครับนะฮะพี่เตี้ยก็ไม่ได้มาแล้วนะครับพี่เตี้ยก็ ไปทำงานใหม่แล้วนะครับเบียร์ก็จะ ขายกระทอดคนเดียวนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเข้าใจ เบียร์ตรงนี้ด้วยนะครับนะฮะเข้าใจพี่เตี้ยด้วยนะครับ ขอให้จดจำแต่สิ่งดีๆของกันและกันไว้นะครับว่าครั้งหนึ่งพี่เตี้ยเคยมาช่วยเบียร์นะ เบียร์เคยช่วยพี่เตี้ยนะนะครับนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเก็บความทรงจำดีๆไว้ตลอดไปครับผม บ๊ายบายครับ